สวัสดีครับ Happy Ekarach นะครับ รับสร้างโกดังนะครับ วันนี้พามาชมโกดังให้เช่าของเรากันบ้างนะครับ ที่โครงการ HR ศูนย์ สาม อำเภอบ้านค่าย ระยองนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลระยองนะครับ เจ็ด กิโล แล้วก็ห่างจากตัวเมืองระยองนะครับ ประมาณ สิบ กิโลนะครับ ถนนในโครงการนะครับ กว้างถึง สิบสอง เมตรนะครับ รถใหญ่นะครับ ผ่านเข้าออกสะดวกเลยนะครับ โกดังของเรานะครับ ตอนนี้ที่นี่นะครับ ก็มีว่างอยู่ สาม หลังนะครับ หลัง H นะครับ สองร้อย ตารางเมตร หลัง G สามร้อย ตารางเมตร และหลัง บี ซี ห้าร้อย ตารางเมตรนะครับ สองร้อย ตารางเมตร ค่าเช่า สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สามร้อย ตารางเมตร ค่าเช่า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ และก็ ห้าร้อย ตารางเมตรนะครับ ค่าเช่า ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ใครจะเช่าโกดังที่นี่นะครับ สอบถามผมมาได้นะครับ Happy Ekarach นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก หก ศูนย์ สอง สี่ นะครับ หรือใครที่อยากจะมาดูนะครับ ผมมีรหัสกุญแจให้นะครับ ไลน์มาสอบถาม location และรหัสกุญแจได้เลยนะครับ โครงการ HR ศูนย์ สาม